สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ทั้งหมดว่าเราเลี้ยงกี่สายพันธุ์ หลังจากพี่ๆเกษตรกรหลายท่านสนใจและสอบถามผมเข้ามาครับ เมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงอยู่ประมาณ 18-20 สายพันธุ์ ถือว่าเยอะมากครับ แต่ตอนนี้คัดออกเหลืออยู่ประมาณ 14-15 สายพันธุ์เท่านั้นครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า 14 สายพันธุ์ที่ทางฟาร์มของเราเลี้ยงอยู่นั้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ ก่อนที่ในตอนต่อๆไปผมจะเจาะลงไปว่าแต่ละสายพันธุ์มีลักษณะอย่างไร มีความน่าเลี้ยงแบบไหนให้พี่ๆได้รับฟังกันครับ ก็จะเริ่มต้นจากสายพันธุ์ของไก่ก่อนนะครับ เป็นหมวดหมู่ไป เริ่มต้นจากไก่ไข่ครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ ตัวแรกที่เราเลี้ยงก็คือ ไก่ไข่โรดไอแลนด์สีแดงครับ สายพันธุ์นี้เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะครับ เป็นไก่ตั้งต้น เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ มีความสวยงาม เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวขอยกไปคุยเจาะลึกในแต่ละสายพันธุ์นะครับ ของเราก็จะมีสายไทยนะครับ กรมปศุสัตว์ แล้วก็สายที่พัฒนาเองนะครับ แบบที่ 3 ของไก่โรดไอแลนด์เรดหรือโรดไอแลนด์สีแดงนี้ก็จะเป็นสายออสเตรเลียครับ แต่ในขณะนี้ผมคัดเหลือแค่ 2 สายนะครับ ก็คือว่าสายที่เราพัฒนาเองกับสายออสเตรเลียครับ แต่ในท้องตลาดทั่วไปก็จะมีสายอเมริกาที่จำหน่ายกันอยู่นะครับ ส่วนไก่ไข่สายพันธุ์แท้ ลำดับ 2 ที่เลือกมาเลี้ยงก็คือไก่ไข่พันธุ์เล็กฮอนครับ ผมมีอยู่ 3 สาย คือ 1 สายกรมปศุสัตว์สายไทยที่เลี้ยงในไทยนะครับ แล้วก็แบบที่ 2 ก็จะเป็นสายฝรั่งเศสครับ ส่วนแบบที่ 3 ก็จะเป็นสายอิตาลีครับ มาลำดับ 3 ครับ ไก่ไข่โรดขาวครับ ไก่ไข่โรดขาวของเรามี 2 ลาย 2 สายนะครับ เป็นสายฝรั่งเศสกับสายอังกฤษครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยครับทำไมผมเลือกไก่ไข่สายพันธุ์แท้มาเลี้ยงแค่ 3 สายพันธุ์ ผมใช้หลักการพิจารณาอย่างนี้ครับ ผมจะเลือกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ที่มีลักษณะเหมาะสมแล้วก็เลี้ยงง่ายในภูมิอากาศของบ้านเรา คือเบสิกเลยพื้นฐานต้องไม่อยู่กับยาครับ จะทำให้เราต่อยอดได้ง่ายขึ้น อันที่ 2 ก็คือว่าสามารถนำมาต่อยอดผสมข้ามสายพันธุ์กันได้นะครับ เป็นไฮบริดที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ นั่นหมายความว่า 3 สายพันธุ์ที่ผมเลือกมานี้สามารถไขว้กันได้แล้วผสมกันแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้ไข่ที่ดี แล้วก็มีลักษณะที่ดีนั่นเองครับ และที่สำคัญไก่ไข่ที่ผมเลือกมานี้ราคาไม่แพงครับผม เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า ทำไมผมไม่เลือกบาร์พลีมัธล็อกด้วยล่ะ ประเด็นผมคิดแบบนี้ครับบาร์พลีมัธล็อกเวลาเราเอาไปทำไก่ไฮบริดผสมพันธุ์กันนะครับ ข้ามสายพันธุ์กันเพื่อจะได้ไก่ไฮบริด ผมดูผลของบาร์พลีมัธล็อกแล้วเอามาผสมกับโรดไอแลนด์สีแดง ผลของการผสมมากลายเป็นไก่ไฮบริดก็ยังได้ไข่จำนวนที่น้อยอยู่ครับ ผมก็เลยไม่เลือกมาแล้วอีกอย่างหนึ่งผมชอบไก่โทนสีที่มีความเรียบง่ายนิ่งมากกว่าครับ นั่นคือสายพันธุ์แท้ทั้งหมดที่ผมเลือกเลี้ยงนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นไก่ไข่เหมือนกันครับ แต่เป็นไก่ไข่ลูกผสม หรือไก่ไฮบริดนั่นเองครับที่เรียกกันติดปากสำหรับตัวแรกไก่ไฮบริดตัวแรกที่ผมนำไก่สายพันธุ์แท้มาผสมกันใช้ไก่ไข่โรดไอแลนด์สีแดงตัวผู้ผสมกับโรดไอแลนด์สีขาวนะครับผม ซึ่งถ้าใครเคยอ่านข้อมูลของอีซ่าบราวน์ไก่ไข่ไฮบริดสายพันธุ์ที่ดกที่สุดในโลกก็จะรู้นะครับว่าสายพันธุ์นี้ไข่ดกมากปีละ 320 ใบต่อปี ส่วนไก่โรดขาวและไก่โรดแดงเนี่ยก็มีข้อสันนิษฐานกันว่าเป็นไก่ตั้งต้น 2 สายพันธุ์นี้ครับจะมีส่วนในการผลิตไก่อีซ่าบราวน์ออกมาด้วยครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีไก่สายพันธุ์แท้ 2 สายพันธุ์เราก็สามารถต่อยอดสร้างไก่ไฮบริดได้เองที่สามารถผลิตไข่ออกมาได้จำนวนมาก นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องซื้อแม่ไก่ในอนาคตต่อไป เหมาะสำหรับคนที่สนใจทำเกษตรยั่งยืนหรือว่ามีพื้นที่สำหรับการจัดการที่ดีนั่นเองครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมครับ แล้วยังไงไว้เจอกันในคราวต่อๆไปนะครับ หากพี่สนใจสายพันธุ์ไหนสามารถติดต่อเราได้ตามไลน์และเบอร์โทรที่ขึ้นตรงหน้าจอได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ